สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับผม Go Black Shooter กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่กันในเรื่องของเกมนะ วันนี้ก็จะมาแปลกหนึ่ง มาในส่วนเรื่องของบทวิเคราะห์ นะ จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมดูที่ บทบรรยาย หรือว่าหน้าปกของ ช่องผมจะเห็นว่ามันจะมีช่องนึงที่เขียนว่า จะนำเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันในมุมที่แปลกๆนะในที่สุดก็ได้ทำสักทีนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีที่ผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองโดยบังเอิญเจอโดยบังเอิญนะฮะ ก็คือเรื่องของ สงครามและความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้ก็คือในบริเวณ ตรงนี้ นะบริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือตรงนี้ที่เขาเรียกว่าช่องบกนั่นเองนะครับ คำเตือนก่อนเลยก็แล้วกันนะทฤษฎีก็คือทฤษฎี อาจจะมีมูลความจริงหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ผมเพ้อเจ้อขึ้นมาเองก็ได้ให้ฟังหูไว้หูแต่ว่าลองไปคิดวิเคราะห์กันอีกทีได้นะครับนะโอเค เริ่มเรื่องเลยนะตอนแรกที่ได้ยินเรื่องนี้เอาจริงๆเรื่องข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยผมได้ยินเรื่องนี้มานานมากแล้วเป็นปีแล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้มันเพิ่งจะมาหนักขึ้นและมันหนักจนถึงขั้นที่ จะเกิดสงครามขึ้นในช่วงแรกที่เกิด ที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดสงคราม ผมทั้งเป็นกังวลและโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่า ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย พอมาตั้งสติได้แล้วก็มาลองใช้เหตุผลคิดวิเคราะห์ดู จากตอนแรก ที่ผมคิดว่านี่คือสงครามชิงดินแดนจริงๆแต่ว่าพอมาพิจารณาดีๆแล้ว จับต้นชนปลายไปไปมามา มันเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆเลยย้ำนะฮะว่านี่แค่ ทฤษฎี นะทฤษฎีก็แค่ทฤษฎีนะจ๊ะ รถทัวร์ จะลงหรือไม่ลงฟังให้จบก่อนนะอันดับแรกเลยนะทางฝั่งกัมพูชา นะฮะเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องการเมืองกัมพูชาเป็นหนี้จีนนะเขากู้หนี้ยืมสินจากจีนมาเป็นจำนวนมหาศาลเลยและล้มเหลวในหลายๆโครงการของรัฐบาล นะถ้าเผื่อใครยังไม่รู้หลายโครงการมากๆเลยของ กัมพูชาที่เขากู้ยืมเงินจากจีนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลองฟูนันเจโช สนามบินอะไรตรงเนี้ย นะพวกสนามบินแห่งชาติที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นเงินที่กู้ยืมมาจากจีนทั้งนั้นแต่ว่าล้มเหลว นะครับต้องบอกว่าเป็นล้มเหลวนะไม่สามารถทำได้ตามสเปค คลองฟูนันเจโชตอนแรกมาโอ้โหเวียดนามนี่เขาก็ เหมือนว่าจะมีปัญหากันแต่ว่าหลังจากที่เห็นท่าทีของทางกัมพูชาแล้วว่า มึงทำไปเถอะถ้ามึงทำแค่นั้นน่ะคลองเล็กผิดสเปคมากอะจนเวียดนามเขาเลิกสนใจไป นะฮะ นั่นแหละ และ ด้วยความที่รัฐบาลกู้ยืมเงินมาเป็นจำนวนมหาศาลและ ล้มเหลวในโครงการต่างๆเป็นจำนวนมากเนี่ย มันเลยทำให้รัฐบาลสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนไปเยอะมาก ดังนั้นแล้ว การที่เริ่มอาศัยการทวงคืนดินแดนที่เขาอ้างสิทธิ์ว่า เป็นของ พวกเขาเองคืนจากไทยมันก็สามารถเรียกคะแนนเสียงกลับคืนมาได้มากเหมือนกัน นะ เรื่องคะแนนเสียงของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันเริ่มตกต่ำลงในยุคของฮุนมาเน็ต นะคือหลังจากที่ผลัดเปลี่ยน มาจากรุ่นพ่อของเขาฮุนเซนตอนนี้เป็นรุ่นลูกฮุนมาเน็ตคะแนนเสียงตกต่ำลงไปเยอะมากๆนะ ด้วยความที่ อาจจะเป็นเพราะบริหารจัดการได้ไม่ดี หรือไม่คิดจะบริหารจัดการเลย นะมันเลยส่งผลกระทบทำให้ระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินจากประเทศจีนมาเป็นจำนวน มาก พูดถึงในส่วนของหนี้สินหนี้สาธารณะของประเทศไทย ก็มีหนี้สาธารณะซึ่งมากกว่ากัมพูชาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีหนี้อยู่ประมาณพัน ไม่ได้น่าประมาณแสนล้านถ้าตีเป็นเงินบาทน่าประมาณแสนล้านบาทแต่ของไทยน่าจะมีอยู่ประมาณ12ล้านล้านบาท นะ ไอเนี้ยแสนล้านไอเนี้ยหนึ่งไอเนี้ย12ล้านล้านถ้าจะไม่ผิดแต่ว่า ความแตกต่างคืออะไร ความแตกต่างคือหนี้สินของประเทศไทยโดยส่วนมาก9ตีซะว่าประมาณ 99% เลย มาจากหนี้ในประเทศการกู้ยืมจากภาคเอกชนภายในประเทศ ทำให้เราไม่ติดกับดักหนี้จีนอาทิเช่นประเทศลาว เป็นต้นนะฮะถ้าใครคิดภาพก็คืออาทิเช่นประเทศลาว ที่ติดกับดักหนี้จีน จนทำให้ระบบเศรษฐกิจไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ นะกัมพูชาพึ่งพาประเทศจีนราวๆ 60% ก็คือเป็นหนี้สินส่วนใหญ่เลยที่มาจากประเทศจีนนะครับ นั่นแหละ มันเลยกลายเป็นว่ารัฐบาลกัมพูชาณตอนนี้ ไม่สามารถบริหารจัดการเองได้จำเป็นที่ต้องหาเรื่องนะพูดง่ายๆคือการหาเรื่อง ทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อเรียกคะแนนเสียงกลับคืนจากประชาชนเพื่อรักษาฐานอำนาจของตระกูลตัวเองไว้นะฮะอันนี้คือในส่วนของ การเมืองกัมพูชาที่ ต้องอาศัยสงครามระหว่างเรากับกัมพูชาเนาะ ต่อมาประเทศจีนทำไมเขาถึงยังสนับสนุนกัมพูชาอยู่ อันนี้เผื่อคน จะใช้ว่าเป็นเผื่อคนยังไม่รู้ไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นข่าวจาก วงใน หรือจากบทวิเคราะห์ต่างๆที่ผมไปรวบรวมมา ซึ่งย้ำอีกทีว่าเป็นแค่ทฤษฎีหรือข่าวลือ ข่าวลือก็คือข่าวลือทฤษฎีก็คือทฤษฎีอาจจะไม่มีมูลความจริงแต่ให้ฟังไว้เพราะมันก็มีเหตุผลนะครับ จีน นะเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาจีนสนับสนุนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้กัมพูชาณขณะนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าประเทศจีนนะฮะต้องการพื้นที่แนวชายฝั่ง ของกัมพูชาเพื่อตั้งฐานทัพเรือเพื่ออะไรเพื่อที่จะต้านทานอำนาจกับอเมริกาเขาต้องการพื้นที่นี้มานานมากแล้ว นะการที่จีนให้การสนับสนุนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อมาทำสงครามกับไทยในครั้งนี้ ผมมองว่าประเทศจีนเขารู้ว่า ถ้าสู้กันตรงๆนะถ้าสู้กันตรงๆเนี่ย กัมพูชาจะแพ้สงครามกับประเทศไทยแน่นอน แล้วมันจะเกิดการสูญเสียเป็นจำนวนมาก ทำให้ หลังจากที่จบสงครามแล้วนะทำให้กัมพูชาต้องกู้ยืมเงินจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาฟื้นฟูประเทศ และไม่ใช่จำนวนน้อยต้องเป็นจำนวนมหาศาลเลยเพราะสงครามแต่ละครั้งมันใช้จำนวนเงิน เป็นจำนวนมากนะแต่ว่าการกู้ยืมเงินในครั้งนี้ผมมองว่าประเทศจีนเขาอาจจะไม่ ได้ให้เป็นการกู้ยืมเปล่า อาจจะมีการทำข้อตกลงอะไรสักอย่างอาจที่ผมคิดไว้คือการ เล็งบริเวณท่าเรือ เพื่อสร้างฐานทัพเรือเพื่อไว้ทานฐานอำนาจกับทางฝั่งอเมริกา อันนี้เผื่อคนอยากจะรู้ว่า ประเทศจีน กับอเมริกา ทำไมถึงต้องมาสร้างท่าเรือตรงนี้ล่ะ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ ในเมื่อถ้าพวกคุณทำสงครามกันพวกคุณก็ออกทะเลอย่างนี้ได้ เพราะในบางครั้งสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้ทำสงครามโดยตรงกับประเทศจีนแบบนี้ แต่เขาอาจจะใช้เป็นในส่วนของ ชาติพันธมิตรของเขา นะเห็นได้ว่าถ้าเกิดชาติพันธมิตรของเขาอาจจะไปร่วมสงครามอะไรอย่างเงี้ย นะจะตัดผ่านคลองปานามาไปมันก็ได้แต่ว่าอาจจะล่าช้านิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการอ้อมลงมาด้านล่างอะไรอย่างงี้อ้อมตัดลงมา อาจจะเข้าทางชายฝั่ง ทางนี้ทางอ่าวไทย นะอ่าวเบงกอลเข้าลงอ่าวไทยหรือไม่ก็อ้อมมาจากทางอินโดเนี่ยเข้าไปโจมตีจากทางนี้ก็ได้ดังนั้นแล้วการที่เขาต้องการที่จะสร้างท่าเรือ ดักในจุดนี้ไว้ก็ถือว่ามีเหตุผล นั่นเองนะครับนะ โอเค ต่อมานะ ประเทศไทยล่ะ ประเทศไทย ได้อะไรจากความวุ่นวายในครั้งนี้ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถทัวร์อาจจะลงผม <laughs> นะเผื่อใคร ที่อยู่ทางพรรคเพื่อไทยนี่ผมว่ารถทัวร์น่าจะเตรียมลงผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ขอบอกอีกทีนะว่านี่มันแค่ทฤษฎีนะผมวางตัวเป็นกลางมาเสมอเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมวางตัวเป็นกลางไงขอเล่านิดนึงนะ ผมวางตัวเป็นกลางอันนี้ขอเล่ากันผมวางตัวเป็นกลางมาตลอด ทุกยุคทุกสมัย ผมไม่เคยเข้าข้างพรรคไหนเลย ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ชุมนุมต่างๆนานาผมไม่เคยไปร่วมชุมนุมไม่เคยสนับสนุนใคร ผมวางตัวเป็นกลางมาตลอด ผมถือคติว่า กับนักการเมืองนะผมถือคติว่า พวกคุณ โกงบ้านกินเมืองผมจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ นะอาจจะมีการ take action เบาๆซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะหรอก อันเนี้ยเรื่องการคอร์รัปชันอะไรอ่ะผมยอมรับว่าไม่ว่าจะรัฐบาลไหนแม่งก็มีหมด นะผมเลยไปมองว่า เอาเถอะถ้ามึงจะ ทำอย่างนั้นมึงก็ทำไป นะผมสามารถปล่อยผ่านเรื่องการคอร์รัปชันทุจริตอะไรการโกงกินบ้านเมืองนี้ได้แต่ สิ่งที่ผมจะไม่ยอมคือเหตุการณ์แบบนี้ คือการที่มีโอกาสที่ประเทศไทยจะเสียแผ่นดิน คือถ้าพูดแบบภาษาที่มันดูเท่ๆนิดนึงก็จะประมาณว่า โกงบ้านโกงเมืองผมไม่อะไรเท่าไหร่ แต่ถ้า ขายชาติขายแผ่นดินผมไม่ยอมนะอารมณ์มันผมจะเป็นประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะมาพูดในมุมมองคนที่อยู่เป็นกลางมาตลอดตอนนี้ผมอายุ31ปีผมไม่เคยเข้าข้างฝ่ายไหน เลยนะ โอเค มา เข้าเรื่องต่อรัฐบาลไทยชุดนี้นะเขาได้ประโยชน์อะไร รัฐบาลชุดนี้นะฮะมีคดีกับคนไทยอยู่พอสมควรเลยนะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แต่ว่า หลักๆก็คือการนำเครือญาติ ที่หลบหนีคดีใช้คำนี้ได้ไหมไม่แน่ใจแต่พูดไปแล้วแหละขอก็ตามนี้นะหลบหนีคดีอยู่กลับคืนประเทศไทยทั้งหมดโดยที่ ไม่ต้องมีคดีความติดตัว การที่สงครามเกิดขึ้น ในช่วงแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะสร้างช่องโหว่ในการนำเครือญาติกลับมา อาจจะเป็นการสนับสนุนทางการเงินให้กองทัพ หรือ อาจจะเป็นสนับสนุนทางด้านการทูตการทูตยังไงก็ที่เช่นให้เครือญาติที่กำลังหลบหนีคดีอยู่ณขณะนี้ ทำทีเป็นเข้าไปเจรจากับทางฝั่งกัมพูชา เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้กัมพูชาถอยออกมาโดยเครดิตความดีตรงนี้จะตกไปที่ใคร ตกไปที่คนที่กำลังหนีคดีความอยู่ในขณะนี้มันจะส่งผลทำให้คนคนนี้เอ้ย มีความดีความชอบนะทำเพื่อประเทศชาติ แล้วเมื่อกลับมาที่การพิจารณาคดีโอเคคุณยังคงมีความผิดอยู่แต่ โทษที่คุณต้องรับผิดชอบอาจจะเบาลงอาจจากสักหมื่นล้านที่ต้องชดใช้ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนได้ข่าวมา สักหมื่นล้านที่ต้องชดใช้อาจจะเหลือสัก100 ล้านพันล้านอะไรก็ว่าไปหรือดีไม่ดี อาจจะไม่ต้องชดใช้อะไรเลยเพราะคุณมีความดีความชอบที่สามารถจบสงครามได้นะ นะครับ แล้ว เรื่องการเสียดินแดนล่ะ การเสียดินแดนให้กับกัมพูชาผมว่ารัฐบาลชุดนี้เขาไม่กล้าพอ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดไทยเสียดินแดนแม้ว่าจะเป็นการตัดสินของศาลโลกก็ตาม แต่ หากรัฐบาลยอมแบบไม่ตอบโต้อะไรคะแนนความนิยมของรัฐบาลก็จะลดลงอย่างมหาศาลแม้จะอ้างว่าเป็นการตัดสินโดยศาลสากลก็ตามซึ่งณจุดนี้ผมเพิ่งได้อัปเดตข่าวมาว่า ประเทศไทย นะกลาโหมกับนายกรัฐมนตรีเพิ่งออกมาประกาศว่าจะไม่ขึ้นศาลโลกกับกัมพูชาซึ่ง ก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอตบมือให้นะฮะ ตามนี้นะ โอเค ต่อมาแล้วทิศทางของสงคราม หลายๆคนนะฮะผมดูว่าโกรธจนอยากให้เกิดสงครามและโกรธยิ่งกว่าที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลไม่ take action อะไรเลย ไม่แสดงท่าทีตอบโต้อะไร แต่ณจุดนี้ผมแนะนำให้ตั้งสติและใช้เหตุผลกันนิดหนึ่งเนาะ มาพิจารณากันว่าถ้าไทย ทำสงครามก่อนจะเกิดอะไรขึ้น อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าเราเริ่มสงครามก่อนแม้ว่าอีกฝ่ายจะลุกล้ำเข้ามาแล้วก็ตาม นะลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของเราแล้วก็ตาม อีกฝ่าย สามารถใช้สิทธิ์ เรียกขอกำลังพลจากประเทศอื่นๆตาม เขาเรียกอะไร ตามระดับความสัมพันธ์ นะ แน่นอนว่าชาติอื่นสามารถปฏิเสธได้ แต่ถ้าเกิดว่าประเทศเหล่านั้น ไม่ปฏิเสธและให้ความร่วมมือกับประเทศกัมพูชา กลายเป็นว่าประเทศไทยต้องรับศึกกี่ด้าน ถ้าสมมติว่าเขาดึง สมมุติว่าสมมุตินะย้ำว่าสมมุติว่าเขาดึงพม่าดึงลาว เข้ามาได้ ประเทศไทยต้องรับศึก3ด้านเลยนะ ดีไม่ดี4ด้านตรงนี้ด้วยแต่ว่าตรงนี้ ผมไม่ได้พูดถึงมาเลนะผมพูดถึงตรงชายแดนไทย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันอาจจะทวีความรุนแรงขึ้น นะฮะแต่ว่าถ้ามองในความเป็นจริงพม่ากับลาวเขาคงไม่เข้ามาร่วมหรอก เพราะอะไร โชคดีอย่างหนึ่งคือ พม่าเขาก็กำลังมีเรื่องปัญหาภายในอยู่เรื่องการรัฐประหารอะไรเงี้ยก็มีกลุ่มต่อต้านติดอาวุธต่างๆก็กระจายตัวอยู่ ทำให้เขาคงไม่ เสี่ยงมาช่วยกัมพูชารบในครั้งนี้แน่ๆอยู่แล้ว ประเทศลาวล่ะประเทศลาวตอนนี้ไม่มีปัญหาภายในหมายถึงว่าการรัฐประหารแต่ว่าเขามีปัญหาด้านเศรษฐกิจเพราะกับดักหนี้จีนอย่างมหาศาลเลยลำพังแค่งบในการบริหารประเทศเขายังอยู่ยาก เขาคงไม่ทุ่มงบทางการทหารเพื่อมา สู้รบกับประเทศไทยหรอก นะเพราะฉะนั้นตัดสองประเทศนี้ออกไปได้เลยต่อมาประเทศเวียดนามล่ะโอ้ยเดี๋ยวจะบอกครับประเทศเวียดนาม เขาอยากจะถล่มด้วยซ้ำนะ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นประเทศไทยกับประเทศเวียดนามมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ เคยโดนกัมพูชาทรยศมาก่อน ประเทศเวียดนามประเทศไทยเราคงรู้แล้วว่าประเทศกัมพูชาเขาทรยศอะไรเราไว้แล้วบ้างหลายๆเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องเขมรแดงไล่ล่ากำลังพลนู่นนี่นั่นแล้วเวียดนามเนี่ยเขาโดนอะไรอันนี้ผมเพิ่งได้ข้อมูลมาเหมือนกัน ก็คือ ฮุนเซนเขาเคยเป็น ทหารเขมรแดงมาก่อน แล้วตอนนั้นเขา ขอลี้ภัยไปอยู่ทางฝั่งเวียดนาม แล้วก็ไปสร้างวีรกรรมแล้วทำให้คนเวียดนาม ไปเขาเรียกไปยืมกำลังพลของคนเวียดนามเนี่ย มาเพื่อที่จะยึดกัมพูชาคืนอีกทีหนึ่ง นั่นเอง นะแล้วก็ปัญหาปัจจุบันนี้คือ กัมพูชา ก็แสดงท่าที กับเวียดนามเนี่ยพอๆกับไทยเลย นะก็หาว่าเป็นพวกชอบแย่งชิงแผ่นดินแย่งชิงวัฒนธรรมอะไรเงี้ยเหมือนกันดังนั้นแล้วคนเวียดนามกับคนไทยตอนนี้หัวอกเดียวกันเขาไม่มาสู้รบแน่นอนแล้วในสายตาของนานาชาติล่ะ ในสายตาของนานาชาตินะฮะ ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชาอยู่เยอะเพราะว่าเราเป็นประเทศท่องเที่ยวนะเศรษฐกิจของเราเป็นเศรษฐกิจท่องเที่ยวเรามีพันธมิตรมากมายเลยคนต่างชาติไม่ว่าจะชาติไหนๆเกือบ ใช้คำว่าหลายชาติกันคงใช้คำว่าเกือบทั้งหมดไม่ได้หลายๆชาติ นะเขามีความ ชอบในคนไทยอยู่เยอะ พันธมิตรของไทยมีใครบ้างโอ้บอกเลยมีแต่ตัวเต็งทั้งนั้นประเทศจีนก็เหมือนกันอเมริกาก็เป็นพันธมิตรของไทยเหมือนกันคอบาโกรที่มา ร่วมฝึกรบกับประเทศไทยก็เป็นของอเมริกาแล้วของจีนหลังเรามีการสัมพันธ์อะไรกันเราซื้อขายกันมาอย่างช้านานไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์กัน นะฮะมีที่ไหนอีกประเทศญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้ว แม้ว่าแผ่นดินจะไกลกันแต่ครั้งหนึ่งเราก็เคยสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการยากเลยแหละถ้าเกิดว่ากัมพูชาอยากจะชนะประเทศไทยด้วยสงคราม นะนั่นแหละฮะก็เลยมองว่ายากนิดหนึ่ง ต่อมา ข้อที่2ถ้าเราเริ่มสงครามก่อนและผลจบลงที่ศาลโลก อีกฝ่ายสามารถอ้างได้ว่าเรารังแกเพื่อขอความเห็นไทยจากศาลโลกเหมือนกับตอนคดีเขาพระวิหาร แต่โชคดีอย่างที่บอกไปว่าไทยตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นศาลโลกแล้วนะ อ๋อ อันนี้เผื่อคนไม่รู้ขอบอกก่อนนะว่า ศาลโลกนะประเทศไทยไม่รับอำนาจจากศาลโลกมาตั้งแต่พ.ศ. 2505 แล้วนะฮะก็ลบไปกี่ปีตอนนี้ก็ประมาณ63ปีแล้วที่ไทยไม่รับอำนาจแต่ว่าไอ้เรื่องคดีเขาพระวิหารนะเราโดนฟ้องตอนปี 2501 ซึ่งณขณะนั้นเรายังรับอำนาจของศาลโลกอยู่แต่ว่าพอผลตัดสินออกมาแล้ว ว่าเขาพระวิหารกลายเป็นของกัมพูชาไป ประเทศไทยจึงตัดสินใจที่จะไม่รับอำนาจของศาลโลกไม่จ่ายค่าธรรมเนียมให้ศาลโลกทำให้ไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกดังนั้นแล้วต่อให้กัมพูชาแม่งไปร้องกับศาลโลก ถ้าประเทศไทยไม่เสือกกระโหลกขึ้นไป รับฟังพิจารณาคดี ประเทศไทยไม่มีวันเสียดินแดนให้กัมพูชาเพราะศาลโลกแน่นอนครับในผมการันตีให้ได้เลย ต่อมา ถ้าอยู่ๆแม่งเสลอมีสงครามจริง นะข้อที่3ถ้าอยู่ๆแม่งมีสงครามจริงๆขึ้นมาเผื่อฮุนเซนแม่งบ้า ทำสงครามจริงๆขึ้นมาเนี่ย ปัญหาข้อที่3ที่จะเกิดขึ้นคือการสูญเสียเราชนะแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ว่าแม้ว่ากองทัพไทยจะมีศักยภาพมากแค่ไหนแต่ต้องยอมรับว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงที่ จะเกิดการสูญเสียขึ้น การที่ ให้สงครามเป็นทางเลือกสุดท้ายผมมองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะฮะข้อที่4ผลพวงของสงครามนอกเหนือจากการสูญเสียแล้วในช่วงที่ ประเทศไทยนะเสียกำลังพลไปบางส่วนหรือว่าเสียยุทโธปกรณ์ไปเป็นจำนวนมากในสงครามเนี่ย มันจะส่งผลให้ศัตรู อีกกลุ่มในกรณีที่มีตีวงเล็บว่าในกรณีที่มี นะผมไม่รู้หรอกว่าประเทศไทยมีน้อยยังมีศัตรูรายล้อมแค่ไหนแต่ก็เผื่อไว้ว่ามี นะ พวกนั้นน่ะจะฉวยโอกาสในตอนที่ไทยอ่อนล้าจากสงครามในครั้งแรกมาเพื่อสร้างความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าทฤษฎีก็แค่ทฤษฎีข่าวลือก็คือข่าวลือ ฟังหูไว้หูเหมือนไอตอนนั้นน่ะมันมีข่าวว่า กลาโหมจะปลดแม่ทัพภาค2ตอนนั้นรู้สึกว่าคนไทยโกรธกันแบบสุดๆเลยแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นแค่ข่าวลือมันไม่เป็นความจริงนะก็เลยแบบว่า โอเคก็ฟังหูไว้หูฟังไว้ รับไว้เป็นข้อมูลและก็มาตีความพิจารณาดูว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามันเป็นความจริง โอเคเราอาจจะ take action เบาๆได้แต่ว่าอย่าออกตัวแรงเผื่อมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์สั้นๆของผมนะฮะไม่แน่ใจว่าตอนนี้คอมเมนต์รถทัวร์เต็มคอมเมนต์ผมหรือยัง <laughs> นะนี่มันก็อย่างที่บอกไปฮะว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาเองอาจจะมีความจริงหรือไม่จริง ก็แล้วแต่จะพิจารณา นะแต่อย่างที่บอกไปว่า ทฤษฎีก็คือทฤษฎีฟังหูไว้หูนะครับนะขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบเจอกับอิสระในชีวิตนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือถ้ามีเหตุการณ์อัปเดตผมก็จะมาทำแบบนี้อีกนะครับแล้วเจอกันนะมาตาเนกุบายจ้าบ๊ายบายบายจ้า